การใช้งานฟังก์ชันต่างๆของลำโพง AJ X เก้าสิบห้า ที่อัปเกรดมาจากตัวรุ่น AJ X หกสิบห้า สำหรับตัวนี้นะครับผมในส่วนของปุ่มปิดเปิดก็ยังอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะ ยังใช้งานง่ายเหมือนเดิมกับตัว X หกสิบห้า เลย จะปรับเปลี่ยนในส่วนของฟังก์ชันปุ่มกดต่างๆนะครับผมจะเปลี่ยนในส่วนของตัวเพิ่มเสียงลดเสียงให้เป็นแบบ manual ซึ่งจะง่ายต่อการเพิ่มเสียงลดเสียง ปิดเปิดไฟ แอล อี ดี ปรับเปลี่ยนรูปแบบไฟได้เหมือนเดิม มีในส่วนของ อี คิว นะครับในการปรับเปลี่ยนรูปแบบเสียงเพิ่มขึ้นมาตัวนี้อัดเสียงได้นะครับผมรวมถึงในส่วนของโหมดต่างๆ ที ดับเบิลยู เอส แล้วก็ในส่วนของเอฟ
ในส่วนของ
เอ็มฟังก์ชันอื่นๆนะครับผมยังมีให้เหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนเพลงนะก็กดได้ง่ายนะครับรวมถึงกดเมนูในส่วนของการปรับเสียงเบสเสียงแหลมนะครับผมไมโครโฟนแล้วก็ Echo ได้อีกด้วยสำหรับตัวนี้นะอ่าแล้วก็ยังมีในส่วนของปรับสแกนนะครับหาคลื่นวิทยุก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าได้นะ